พอกดน้ำแล้วมันชูหัวขึ้นมาเลยเทน้ำยาล้างห้องน้ำไปมันก็ไม่ยอมออกมันขดอยู่แต่ในนั้นน่ะตัวใหญ่อะตัวเท่าแขนนู่นน่ะ
งูเหลือมตัวใหญ่นะ
งูเหลือมตัวใหญ่
ตกใจไหมครับยาย
ตกใจสิกลัวสิ
ตัวใหญ่อยู่ไม่เล็ก
ยายเข้าไปในห้องน้ำมันเห็นอะไรดำๆยายก็กดน้ำพอกดน้ำแล้วมันชูหัวขึ้นมาเลย ยายก็ออกมาโทรหาลูกชายลูกชายไปงานโทรหาลูกชายเลยลูกชายเขาก็โทรเรียกคนจับงูนั่นน่ะมาทีแรกมาสองคนเขาจับไปได้ มันไม่ยอมออก เทน้ำยาล้างห้องน้ำไปมันก็ไม่ยอมออกมันขดอยู่แต่ในนั้นน่ะแต่ที่คนไปตามคนที่สามมาเขาบอกเขาจับงูเก่งไปตามมาเลยเขาบอกว่ายายต้องกระเทาะชักโครกออกบอกเอาเลยหนูกระเทาะเลยมันบอกถ้าแตกก็แตกช่างมันกระเทาะเอามันออกมา เลยกระเทาะชักโครกกันยกชักโครกออกมันขดอยู่ในโถชักโครกอ่ะ ขดแน่นตึ๊บเลยยกชักโครกกันออกไปข้างหน้าบ้านนู่น ไปล้างไปดึงกันออกมาต้องเป็นครึ่งชั่วโมงเลย ตัวใหญ่อะตัวเท่าแขนนู่นน่ะ
ตัวใหญ่อยู่ไม่เล็ก
เป็นงูอะไรครับยาย
งูเหลือม
งูเหลือมตัวใหญ่นะ
งูเหลือมตัวใหญ่
ตกใจไหมครับยาย
ตกใจสิกลัวสินั่งอยู่แต่ตรงเนี้ยลูกชายบอกแม่ปิดประตูห้องน้ำอย่าเข้าไปนะปิดประตูห้องน้ำอย่าไปเปิดดูมันนะ แล้วก็ปิดประตูห้องน้ำ
อยากฝากถึงคนที่เข้าห้องน้ำยังไงบ้างครับยายครับ
โอ้โหต้องคอยดูก่อนเนอะก่อนจะเข้าอย่าไปถึงนั่งพรวดเลยไม่ได้นะต้องมองทุกครั้งก่อนที่จะเข้า ยายมองทุกครั้งก่อนที่จะเข้ายายกลัว ข้างล่างเนี่ยถ้าข้างบนยังพอว่ามั่ง
เป็นอุทาหรณ์นะครับจะได้ระมัดระวังกันนะครับคุณยายเนาะ
ใช่ ใช่น่ากลัวจะโดยเฉพาะเด็กอะก่อนเด็กจะเข้าเราต้องเข้าไปด้วยไปดูก่อน ว่ามีอะไรหรือเปล่า น่ากลัวมาก
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ